หน้านี้ก็จะแสดงรายชื่อของร้าน POS ทั้งหมดที่มีในระบบนะคะทำการสร้าง POS ใหม่นะคะ ต้องมาทำการตั้งค่าในส่วนนี้ค่ะ และเมื่อเรามีหน้าร้าน POS แล้วนะคะ ก็ต้องมาสร้างในส่วนของ Product กันค่ะ ก็ให้เราทำการกรอกรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ติ๊กในช่องของ POS ด้วยค่ะ และในส่วนของแถบ Point of Sale นะคะ ก็ให้มาติ๊กตรง Available in Shelf Order ด้วยค่ะ และเมื่อเราต้องการเปิดหน้าร้านนะคะ ก็สามารถกด Open Register ได้เลยค่ะ จากนั้นก็สามารถทำการขายสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ โดยการเลือกสินค้าที่มีอยู่ในระบบนะคะและถ้าหากต้องการใส่โค้ดส่วนลดหรือว่าตัวของ Gift Card นะคะ สามารถมาที่ Enter Code แล้วก็ใส่ตัวโค้ดส่วนลดลงไปได้เลยค่ะ และถัดมานะคะในขั้นตอนการชำระเงินก็จะมี Payment Method ให้เลือกนะคะ เมื่อทำการกดชำระเงินเรียบร้อยนะคะ ก็ระบบก็จะ gen ออกมาเป็นตัวใบเสร็จ และเมื่อทำการปิดลิ้นชักตอนท้ายนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถดาวน์โหลดรายงาน Daily Sale เพื่อดูรายงานการขายของวันนี้ได้ด้วยค่ะ และเมื่อเราทำการกด Close Register นะคะ ก็จะเป็นการปิด session ในรอบนั้นๆ อย่างสมบูรณ์ค่ะ และทางผู้จัดการเนี่ยสามารถดู report ได้นะคะ โดยสามารถฟิลเตอร์ข้อมูล แล้วก็เลือกการดูได้หลายมุมมองด้วยค่ะซึ่งตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ Excel เพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อด้านนอกได้